วันนี้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี 2567 โดยในปีนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาโครงการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชัยนาทแบ่งเป็นโครงการหลัก 10 โครงการ โครงการย่อย 146 โครงการ ใน 101 ชุมชน และโรงเรียนขนาดเล็ก 25 แห่ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังรายงานการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ในการเสริมหนุนทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่ไปกับความรักผูกพันและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏและเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัว เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักศึกษา รวมทั้งประเด็นด้านสวัสดิการและการอำนวยความสะดวกของมหาวิทยาลัย เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอก ในการวางแผนยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้บริหารคณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้ารับฟังจำนวน 360 คน ท่านได้ร่วมอภิปรายบทสรุปแห่งแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัย เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอก ในการวางแผนยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสาขาวิชาแพทย์แผนจีน ที่ได้รับความร่วมมือและการรับรองจากโรงพยาบาลเหลียวหนิง สาธารณรัฐประชาชนจีน และเยี่ยมชมสาขาวิชานิเทศศาสตร์ ที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติ ให้นักศึกษามีสมรรถนะการทำงานภาคสนามได้ทันที นอกจากนั้นยังได้รับฟังการบรรยายสรุปเรื่องการยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากครุสภา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เพื่อสร้างครูนวัตกรทางการศึกษา ที่มุ่งผลลัพธ์ที่นักเรียน และบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษ ให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม